ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย พ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โผ่ใหญ่ โอ้ย คิดฮอดพี่น้องเอ้ย โดนๆ ได้มานะครับ ก็บ่ได้ไปไสล่ะครับ ก็อยู่นี่ล่ะ แต่ว่าก็เฮ็ดงานมันงานหลายแหมครับ มันก็เฮ็ดงานยันค่ำยันมืดก็เมื่อยๆ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดกับข้าว ก็ให้แม่บ้านเพิ่นผู้เฮ็ด ผู้สาว ทบ. เพิ่นเป็นคนเฮ็ด ก็เลยบ่ได้มาเฮ็ด พ่อใหญ่อ้วนก็ดี งานหลาย ก็คิดฮอดคือเก่าล่ะพี่น้อง ยิ่งเป็นช่วงนี้นะครับเด้อ ช่วงโควิดก็พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายก็ เอฟซีพ่อใหญ่อ้วนทั้งหลายก็ดูแลเจ้าของเด้อครับเด้อ จั่งใดก็ระวังเนื้อระวังตัวดีๆ นะครับ ช่วงนี้มันอันตราย ช่วงโควิดมันบ่มีผู้ใดอยากให้เกิดนะครับ แต่ว่าก็ให้ระมัดระวังเจ้าของ ไปไสมาไสก็ให้ใส่หน้ากาก ไปไสมาไสก็ให้ล้างมือ พกเจลนะครับ แอลกอฮอล์ฉีดมือ ล้างมือดีๆ นะครับเด้อ ก็ให้ระวังเจ้าของให้เต็มที่แหละครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสนะครับ ก็เฮ็ดงานคือเก่าล่ะครับ แต่ว่าก็เพิ่นเนี่ย เจ๊พิษคนข้างบ้านนี่ ลาวไปนาลาวซะเลยบุนี่ เนี่ย ลาวได้ปลาซิวมา เลยจะเอามาฝากนี่ครับ ปลาซิวตัวใหญ่ๆ เลยเด้ครับเนี่ย ปลาซิวกับปลาขาวน้อย ปลาซิวอ่าว ปลาซิวไข่ครับ ฝนมันตกเมื่อคืนนี้ สงสัยลาวไปนาแล้ว ปลาคือสิแม่นขึ้น ปลาซิวนะครับ ลาวเลยเอามาฝาก นี่แหละครับ ได้ส่ำนี้ คิดอยากครับ ก็สิหมกหม้อกินแซ่บๆ ง่ายๆ นะครับ ตามบ้านเฮา ภาษาบ้านเฮานะครับ สำหรับหมกหม้อนะครับ หมกหม้อปลาซิวมีหยังแน่นะครับ เครื่องนะครับ บ่ได้ใส่หยังหลายเด้ครับ นี่ใส่ตะไคร้นะครับ ตะไคร้ลงไป แล้วก็มีพริกครับ พริกนี่ พริกนี่ เนี่ย ของแซ่บ พริกใส่ลงไปเลยครับ มีปลาแดกนะครับ มีปลาแดก แล้วก็ผงชูรสนะครับ แล้วก็มีหอม แล้วก็ผักอีตู่นะครับ ก็สิมีแค่นี้แหละครับ เฮ็ดกินง่ายๆ แซ่บๆ นะครับ สำหรับปลาเด้อครับเด้อ ปลาซิวนี่ล่ะ เนี่ย เฮาได้มานี่ เฮาล้างทำความสะอาดดีๆ แล้วก็ ถ้าบ่อยากให้เหม็นนะครับ บ่อยากให้มันคาวนะครับ เฮาก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปแล้วหมักไว้จักหน่อย จัก 5 นาที 10 นาทีนะครับ มันก็สิเฮ็ดให้หอมนะครับ นี่ บัดนี้ก็ใส่ลงไปในหม้อ โอ้ มีฮอดกุ้งพุ้นนี่ นี่ครับ ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยนะครับ น้ำปลาแดก ชูรส คนให้เข้ากันครับ บัดนี้คน คนซะก่อนนะครับ ให้เข้ากัน บัดทีนี้ก็เฮาก็ใส่หยังไปพร้อมกันเลยเด้อครับ บ่ว่าสิเป็นผักเป็นหยังก็ซ่าง ใส่น้ำใส่หยังแล้วก็ห้ามไปแตะมัน เพราะว่าคันไปแตะแล้วมันสิบ่งาม อุ้ยสวยนะครับ เดี๋ยวซิมเบิ่งซะก่อน เอาให้ได้เทื่อเดียวเลย แซ่บเว้ย สิใส่น้ำบัดนี้ครับ ต้นหอมก็ใส่เข้าไปเลย ต้นหอม แล้วก็ผักอีตู่นะครับ ใส่ไปโลด บัดทีนี้เฮาก็สิมักน้ำหรือบ่มักน้ำนะครับ มักให้เป็นโตอ้วยสวย หมกหม้อน้ำหน่อยๆ ก็แซ่บคือกัน โตไผโตมันก็แซ่บคือกันนะครับ แล้วแต่ผู้ใดมัก ใส่น้ำหลายก็ได้ ใส่น้ำน้อยก็ได้ บัดนี้เฮาเฮ็ดเรียบร้อยจั่งซี้แล้ว บ่ต้องไปแตะหยังมันเด้อครับเด้อ เฮาก็เอาน้ำใส่ กะว่าส่ำใดมันสิสุกก็กะเอา พ่อใหญ่อ้วนก็สิกะว่าให้มันท่วมๆ นี่ล่ะ ท่วมๆ นี่แล้วก็ เนี่ย ท่วมๆ เนี่ย นี่ครับ แล้วเด้ครับ เฮาซิมแล้ว พอดีปากเฮาแล้ว เอาน้ำใส่แล้วครับบัดนี้ <coughs> น้ำใส่แล้วก็ตั้งไฟ นี่ครับ ส่ำนี้ล่ะ บ่ต้องเอาน้ำหลาย เพราะว่าสิกินแห้งๆ นี่ครับ น้ำส่ำเนี่ยพอดี พอดีสุกครับ บ่ต้องแตะอีกเด้อครับเด้อ บัดนี้เฮา แต่อยู่ตอนนี้บ่เป็นหยัง เพราะว่ามันบ่ทันได้สุก แต่ว่าคันมันเริ่มสุกแล้ว โตมันสิขาด มันสิบ่งามนะครับ เอา มาติดไฟเบิ่งบัดนี้ เนี่ยครับพี่น้อง แป๊บเดียวบ่โดนครับ เพราะว่ามันเป็นปลาซิวเนาะ เนี่ยครับ แป๊บเดียวแหละครับ บ่โดน ก็ช่วงนี้ก็ช่วงเป็นโรคโควิดนะครับเนาะ ช่วงเป็นโควิดก็ต่างคนต่างดูแลเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ เอฟซีพ่อใหญ่อ้วนทั้งหลายก็ดี บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศทั้งหลายนะครับ ให้ดูแลเจ้าของดีๆ นะครับ พ่อใหญ่อ้วนก็บ่ได้ไปไสดอก นั่งเฮ็ดแต่งานอยู่นี่ล่ะ ช่องขุนสลึมนะครับเด้อ ขุนสลึมลืมบ้านเลขที่ก็ฝากอีกช่องหนึ่งไว้แน่ ช่องที่เฮ็ดงานอยู่ซุมื้อนี่แหละครับ ก็เลยบ่ค่อยมีเวลามาเฮ็ดกับข้าวเท่าใด มื้อนี้เห็นปลาซิวมันงาม เห็นปลาซิวเพิ่นเอามาให้คืองามแท้ คิดอยาก ก็เลยมาเฮ็ดกินเอง คิดฮอดสมัยแม่เฮ็ดให้กินนะครับ ลาวเฮ็ดแห้งๆ จักหน่อยละโตเหยียดของน้องแข็งแรง โอ้ย แซ่บ โมมกับ โมมกับ อันนี้เป็นปลาซิวไข่ซ้ำเด้ครับ ปลาซิวไข่เนี่ยครับ เดือดแล้ว บ่โดนครับ พ่อใหญ่อ้วนเฮ็ดเพนียดตั๊ว พ่อใหญ่อ้วนเฮ็ดเพนียด เพนียดต่อนกนี่แหละครับ เป็นเพนียดนกเขาใหญ่ เพนียดนกเขาน้อยนะครับ เพนียดนกกวัก เพนียดนกตูมนะครับ เพนียดนกขอด จั่งซี้ล่ะครับ เฮ็ดเป็นเพนียดนะครับ ต่อนกนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่สิว่าตกงานก็บ่ได้เนาะ เพราะว่าโรงงานเพิ่นล็อกดาวน์ เพิ่นบ่ให้ไปเฮ็ด เพิ่นให้โฮมเวิร์ก ก็มาอยู่บ้าน อยู่บ้านซื่อๆ ก็จักสิเฮ็ดหยัง ก็ไปต่อนกแหละครับ มันจั่งบ่เครียด จั่งบ่เครียด ก็บ่ต้องไปเครียดมันล่ะครับ มันบ่เกิดแต่เฮาผู้เดียว มันก็ต่างคนต่างเกิด กับเจอปัญหาเนี่ยอยู่ซุคนนะครับ เนี่ยครับ กำลังเดือดครับ เริ่มแล้วครับ บ่ต้องไปคนมันครับ เอาไว้จั่งซี้ล่ะ ปิดฝาจักหน่อยก็สิดี ปิดฝา ปิดฝานะครับ เดี๋ยวค่อยมาเจอกับพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โผ่ใหญ่ครับ แป๊บเดียวครับ เนี่ยครับพี่น้อง เดือดแล้วนะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่เฮาว่าสิมักน้ำน้อยน้ำหลายนะครับ คันมัก นี่ครับ มักน้ำส่ำนี้ก็พอนะครับ เพราะว่านี่ก็สุกแล้ว แต่ว่าพ่อใหญ่อ้วนสิแห้งกว่านี้จักหน่อย จั่งสิแซ่บนะครับ แต่ว่าก็สุกแล้ว ก็ถ่าจักหน่อยครับ ถ่าจักหน่อยหนึ่งนะครับ อีกประมาณจักบ่โดนดอก ก็สิสุก ซิมเบิ่งก่อน พอดีดิ แซ่บๆ นัวๆ ล่ะ ครับพี่น้อง นี่แหละครับ พ่อใหญ่อ้วนต้องการก็คือส่ำนี้ นี่ครับ ต้องการน้ำส่ำนี้ บ่ต้องการหลายนะครับ สิอย่างแซ่บดีครับพี่น้อง เดี๋ยวสิตักให้เบิ่งซะก่อน นี่ โอ้ เป็นตากินให้ นี่พี่น้อง หมกปลาซิวอ่าวนะครับ ใส่น้ำนิดนึง พอได้ข้าวเหนียวจ้ำๆ โอ้ แซ่บ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โผ่ใหญ่นะครับ ขอขอบคุณหลายๆ ที่บ่ลืมพ่อใหญ่อ้วนนะครับ มากินนำกันแล้วกันนะครับ นี่แหละครับ อาหารพื้นบ้าน อาหารบ้านๆ แซ่บๆ นะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆ นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จักสิแม่นหยังนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยพ้อกันกับพ่อใหญ่อ้วน คนผู้ฮ้าย ขี้โผ่ใหญ่ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับเด้อ ขอขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ
โอ้ เล็ก นี่จะมีนะ